Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante vādā.
วาดา
เรียกเสียงฮาและเอ็นดูไปพร้อมๆกัน เมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอคุณปู่และคุณย่า ซึ่งใครได้ดูแล้วก็ต้องยิ้มตามกันอย่างแน่นอนค่ะ โดยหลานสาวได้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่คุณปู่คุณย่ากำลังนั่งเล่นกันอยู่ พร้อมระบุข้อความว่า ย่าเครียดไม่ได้ไปวัด ปู่ก็เลยยกไม้ตีแมลงวันกับพัดมาเป็นตาลปัตร พร้อมสวดให้เลยขอร้อง ซึ่งภายในคลิปวิดีโอเผยเห็นคุณปู่ถือพัดและไม้ตียุงเอาไว้ เพื่อทำเป็นตาลปัตร พร้อมกับท่องบทสวดมนต์ไปด้วย สวดมนต์ไปได้สักพักทั้งคุณปู่คุณย่าและหลานสาวก็กลั้นขำไว้ไม่อยู่ โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวกลายเป็นไวรัลภายในเวลาอันรวดเร็ว มีคนรับชมแล้วมากกว่า 800,000 ครั้ง กดไลค์อีกกว่า 100,000 ครั้ง พร้อมเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ชื่นชมความน่ารักของคุณปู่และคุณย่า และพาให้หลายคนนึกถึงบุคคลในครอบครัวของตัวเองค่ะ